ขอต้อนรับเข้าสู่งานแข่งขันเรือยาวประเพณีวิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นกิจกรรมจัดงานเทศกาลแข่งขันเรือยาวประเพณีวิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครั้งที่สองซึ่งจัดโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและเครือข่ายนะคะดิฉันอาจารย์ดรสรานีเวชยาศิรินหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
ครับกับผมนายเอกมาศสงสว่างนะครับนักประชาสัมพันธ์ในงานสื่อสารองค์กรนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับวันนี้เราสองคนนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในการแข่งขันเรือยาวประเพณีวิถีรุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับปีนี้พิเศษนะครับก็คือชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับอีกเพียงไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นเวลาแห่งประวัติศาสตร์และเป็นมหามงคลยิ่งนะครับเพราะในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะครับที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับให้แก่การแข่งขันในครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เหล่าฝีพายและเพื่อเป็นการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทยให้คงอยู่สืบไปครับ นี่ขนาดหัวขบวนถึงนี้แล้วนะครับอาจารย์ถ้าเราดูไปท้ายๆขบวนเนี่ยยังยาวไปจนถึงสะพานเลยนะครับ
ค่ะ ยังยาวอยู่ล่ะคะ อ๋อค่ะ
มีทั้งประชาชนนะครับและก็นักศึกษานะครับ มาร่วมกันนะครับถือได้ว่าเป็นเป็นภาพที่ดีที่จะปรากฏขึ้นนะครับอยากใครที่มีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์เนี่ยถ่ายกันไว้นะครับจะได้ประกาศว่านี่สงขลาก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่อนุรักษ์ประเพณีวิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับให้อยู่คู่ลูกคู่หลานไปนานๆนะครับ ขบวนก็จะประกอบไปด้วยข้าราชการนะครับวันนี้จะสวมใส่ข้าราชการชุดปกติขาวนะครับและก็รวมถึงเหล่าบรรดานางรำนะครับของชาวบ้านของน้องๆนักศึกษาแล้วก็ขบวนธงที่มาจาก หลายๆสถานที่นะครับแล้วก็ยังมีน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาทั้งเจ็ดคณะนะครับที่ ส่งรายชื่อกันมาบอกว่าอยากมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับเราก็เลยให้น้องๆเนี่ยได้เป็นตัวแทนนะครับมาร่วมขบวนอันทรงเกียรติแห่งนี้ด้วยครับ
ค่ะตอนนี้ก็ขบวนแห่นะคะไม่ว่าจะนางรำบาสโลปนะคะก็จะเข้าสู่ในจุดที่เราเตรียมความพร้อมไว้นะคะที่จะเข้าสู่พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานค่ะ นะคะก็เป็นจากเทศบาลเมืองเขารูปช้างนะคะ
ครับ ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับตอนนี้ได้เคลื่อนมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะครับถือได้ว่าเป็นภาพที่สง่างามนะครับและก็สมพระเกียรตินะครับ
ค่ะจากนางรำก็ต่อด้วยนักศึกษาวิชาทหารนะคะหรือว่านสทค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
ครับ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะตอนนี้ขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานมาแล้วนะคะเรียนเชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้นนะคะเพื่อที่จะร่วมพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานค่ะ
ขบวน วันนี้นะครับยิ่งใหญ่สมพระเกียรตินะครับแล้วก็มีผู้ร่วมขบวนจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ขนาด หลายๆขบวนเดินทางมาบริเวณผ่านหน้าเวทีแล้วนะครับแต่ก็ยังเห็นว่าท้ายๆขบวนนะครับยังอยู่บริเวณสะพานกันอยู่อีกครับอาจารย์
โอ้ ลมเริ่มแรงค่ะพี่นัทคะ ค่ะตอนนี้ท่านอธิการบดีนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จันทวีนะคะกำลังยืนอยู่ด้านหน้านะคะเพื่อรอรับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ซึ่งนำโดยนะครับนายนราเดชคำทัพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างนะครับเป็นเพื่ออัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับก็จะส่งมอบให้กับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จันทวีนะครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับซึ่งตอนนี้ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จันทวีครับก็จะอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับ พร้อมด้วยคุณศศิเพ็ญละไม้พันธ์นะครับวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาและคุณไพโรจน์รัตนพิลมนะครับประธานชมรมกีฬาเรือพายจังหวัดสงขลานะครับได้อัญเชิญถ้วยพระราชทานรวมทั้งท่านนราเดชคำทัพนะครับนายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างครับ
ในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จันทวีประธานในพิธีประจำแท่นประธานเพื่อรับฟังคำกล่าวและขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขาลูกช้างนายนราเดชคำทัพให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันเรือยาวประเพณีวิถีลุ่มน้ำทะเลสาบครั้งที่สองและในโอกาสเดียวกันนี้ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบรรจงทองสร้างกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรักษาการอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ท่านประธานชมรมเรือพายจังหวัดสงขลา ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสมาชิก สภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านแขกผู้มีเกียรติ นักกีฬาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและ จังหวัดใกล้เคียงที่เคารพครับ ผมนราคำนายนราเดชคำทัพนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในวันนี้ การแข่งขันเรือยาวประเพณีของเรา จัดขึ้นณคลองสำโรง ซึ่งเป็นลำคลองธรรมชาติที่สำคัญของตำบลเขารูปช้าง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการส่งเสริมสืบสานการแข่งขันเรือยาวอีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน เป็นเวทีแห่งความสนุกสนานและความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวเขารูปช้างและพี่น้องชาวเรือที่มาร่วม ทุกๆท่าน ในนามตัวแทนของชุมชนและคณะกรรมการจัดงาน ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาเยือนณที่แห่งนี้ และขอให้ทุกท่านได้เป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์คลองสำรวง รวมถึงการแข่งขันเรือยาวให้เป็นที่รู้จัก เพื่อผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์และขอให้การแข่งขันเรือยาวในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย และร่าเริงสมความตั้งใจของพวกเราทุกคนขอบคุณครับ
ค่ะ
เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์จันทวีรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาประธานในพิธี กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบรรจงทองสร้างผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ในนามของคณะกรรมการจัดโครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครั้งที่สองชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ การแข่งขันเรือยาวประเพณีเป็นกิจกรรมที่สะท้อนถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างวิถีชีวิตของผู้คนกับสายน้ำแห่งทะเลสาบสงขลามาอย่างยาวนานเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่หล่อหลอมจิตวิญญาณและความสามัคคีของชุมชน อย่างไรก็ตามด้วยการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเทคโนโลยีทำให้ความสำคัญของประเพณีดังกล่าวลดน้อยลงในระยะเวลาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาในฐานะสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการอนุรักษ์สืบสานและสร้างคุณค่าใหม่ให้กับวัฒนธรรมอันดีงามนี้ การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับประเพณีการแข่งขันเรือยาวท้องถิ่นสู่ระดับประเทศและระดับนานาชาติเพื่อผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญด้านการท่องเที่ยวและเพื่อต่อยอดสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอย่างยั่งยืนโดยได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองเขารูปช้างสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาชมรมกีฬาเรือพายจังหวัดสงขลาและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เหนือสิ่งอื่นใด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือยาวประเพณีวิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครั้งที่สองประเภทเรือยาวสิบหกฝีพายประชาชนทั่วไปซึ่งนับเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจอันสูงสุดแก่คณะผู้จัดงานนักกีฬาประชาชนชาวตำบลเขารูปช้างชาวจังหวัดสงขลาและทุกจังหวัดที่มาร่วมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันและกล่าวเปิดงานเพื่อเป็นเกียรติและความสำเร็จการจัดงานสืบไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ท่านนายกเทศบาลโทษนะครับท่านนายกเทศมนตรี เมืองเขารูปช้าง วัฒนธรรมจังหวัดสงขลา ประธานชมรมกีฬาเรือพายจังหวัดสงขลา คณะผู้บริหารคณาจารย์และแขกผู้มีเกียรตินักกีฬา และพี่น้อง ประชาชนทุกท่าน กับผมมีความยินดีนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันเรือยาวประเพณี วิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครั้งที่สอง ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม จะเห็นได้ว่าการจัดงานในครั้งนี้เกิดจากความตั้งใจอันแน่วแน่ของทุกภาคส่วนที่จะร่วมกันอนุรักษ์สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ประเพณีการแข่งขันเรือยาวไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อชัยชนะ แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกันสร้างความรักสามัคคี และสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่อดีต การที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้ริเริ่มโครงการนี้นับเป็นการจุดประกายให้คนรุ่นใหม่ ได้หันมาใส่ใจและภาคภูมิใจในรากเหง้าของวัฒนธรรมของตนเอง ที่ที่สำคัญที่สุด การจัดงานในครั้งนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานรางวัลอันทรงเกียรติ ซึ่งนับเป็นขวัญและกำลังใจอันยิ่งใหญ่ เป็นเครื่องเตือนใจให้พวกเราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรม ในโอกาสนี้ก็ผมขอชื่นชมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม นายกเทศบาลเขารูปช้างและทีมงานทุกคนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา ชมรมเรือพายจังหวัดสงขลา และคณะผู้จัดงานทุกท่านที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจจัดงานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ และขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับที่มาร่วมการแข่งขันเพื่อสร้างสีสันและสืบสานประเพณีอันดีงามของเรา ผมขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ก็ผมขอเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี วิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครั้งที่สอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขณะนี้นะครับเข้าสู่การเปิดงานเทศกาลแข่งขันเรือยาวประเพณีวิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาครั้งที่สองอย่างเป็นทางการครับ และขอความกรุณานะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับได้ให้เกียรติลั่นโพนเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นสัญลักษณ์การเริ่มต้นของการแข่งขันเรือพายครั้งที่สองณบัดนี้ครับ
ค่ะค่ะก็จะเห็นนะคะทีมแข่งเรือยาวนะคะก็จะ พายน้ำนะคะขึ้นมานะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะให้เห็นว่าอันนี้นั่นคือการแข่งขันเรือพายประเพณีครั้งที่สองนะคะแล้วก็พายเรือออกจากด้านหน้าค่ะ ค่ะ ค่ะบัดนี้พิธีเปิดงานเทศกาลแข่งขันเรือยาววิถีลุ่มน้ำทะเลสาบครั้งที่สองได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดลำดับถัดไปนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่อยู่ด้านบนเวทีนะคะแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านด้านล่างเวทีนะคะเพื่อชมการแสดงพิธีเปิดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
ราชภัฏสงขลา